ดีนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชี่ล็อตแรกนะคะ เป็นสกุชี่ของแท้นะคะ อาจจะเอามาน้อยเพราะว่า ลองมาขายก่อนเนาะ ถ้าไม่มีใครซื้อเราก็จะเก็บไว้นะคะ ชิ้นนี้นะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะ แพ็กเกจเนี้ยมากเลยนะ ตัวนี้รับมาแพงนะคะ ถ้าขายแพงไปขออภัยนะ แต่บางทีบางร้านเราก็เห็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะเป็นไก่ไข่กิววูนะคะ นุ่มนะคะ สโลว์นิดๆนะ ชิ้นนี้นะคะราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ พร้อมโอนลดเหลือเก้าสิบนะคะ ก็นะคะสำหรับคนที่สั่งซื้อของเรานะคะ ก็ถ้าไม่โอนวันพฤหัสหรือวันนี้นะคะ ก็เราจะต้องส่งเอ่อวันพฤหัสของอาทิตย์หน้าเลยนะคะ เพราะว่าเราจะไม่อยู่นะคะ เราจะไปสิงคโปร์นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอิ่มทำคลิปไปเที่ยวสิงคโปร์ด้วยนะคะ แต่จะมาลงหลังจากที่กลับมาแล้วนะ ก็นะคะ อย่างต่อไปก็จะเป็นขนมกระดาษค่ะ นี่นะคะ ของแท้แน่นอนค่ะ ราคา อืม เท่าไหร่ดีนะ หกสิบนะคะ หกสิบ เอ๊ะ ไม่เอาดีกว่า ห้าสิบบาทนะคะ ถือว่าถูกมากๆเลยนะ คืออันนี้ของแท้ด้วยนะคะ ก็แพงกว่าของเซเว่นไปห้าบาทเอง คุ้มมากๆเลยนะคะ ไอดีไลน์อยู่ใต้คลิปนะคะ สนใจทักทายมาเลยนะ